สวัสดีครับทุกคน ผมเล่นไปเรื่อย เล่นไปเรื่อยอีหลีครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะทุกคนนะ ว่าจะมาเปลี่ยน ดีเคนไลท์นะ จะเอาดีเคนไลท์ร่างนี้ออกนะทุกคน แล้วก็จะไปเอาดีเคนไลท์ อันนี้แทน ว่าคิดมันน่าจะเล่นดีกว่ากันอยู่นะ เนี่ยเก้าเก้าเนี่ยเห็นไหม พอดีเรามาดูราคาว่ามัน มันลดไง มันน้อย นะเดี๋ยวเราจะเอาดีเคนไลท์ร่างนี้นะ ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะ หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน เดี๋ยวเราไปขายก่อนเลยดีกว่า เราก็จะเปลี่ยน เอาตัวอื่นลงลงแทนก่อนก็ได้นะทุกคนนะ ตัวไหนก็ได้ เราจะเปลี่ยนคลาส เปลี่ยนคลาส เราเริ่มกำลังจะฟูแล้วนะ ไม่นานนะทุกคนนะ ไม่นานเกินรอ อืม เราไปลืม ลืม ถ่ายถ่ายทอดออก ถ่ายทอดใส่ตัวอื่นแทนก่อนนะ เราจะเปลี่ยน เราก็จะเอาดีเคนไลท์ตัวนี้ขาย ขาย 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 ห้าสิบสองล้าน ขายได้อยู่นะ ซึ่งขีดจำกัดแล้ว อ๋อ เราซื้อตัวไว้เยอะไง เราก็เอา เอาอีกสัก สามตัวนี้ออกเลย เราก็ไป เราก็ไปดู เราก็จะเอาดีเคนไลท์ร่างนี้ เราขายก่อนดิเออ เราขายร่างนี้ออกก่อน เอ้ย กูไปลงชื่อ อ่า ซื้อมาเพื่ออะไร โอ้ย หายใจเบิด อืม สมองสมองไปแล้วทุกคน อืม ทำไมมันเป็นกิ่งดิ่งกลางๆอย่างนี้เนาะ โอ้ยเนาะ เราขาย แล้วเราก็มาซื้อ ซื้อร่างที่เราต้องการนะทุกคนนะ ดีเคนไลท์คาร์ดเก้าเก้า อันนี้ก็แพงโพดเนาะ เราเอาคาร์ดเก้าเก้านี่แหละ เราจะไปดูเห็นไหม ราคามันย่อมเยามากเลย มันยั่วยุ อืม อยากได้เม็ด เม็ด เม็ด เม็ดส้ม นะ เราจะเอาเม็ดส้มนะ เราขี้เกียจที่จะเอามาอะไรมากมายนะ เราเอาเม็ดส้มไปเลยนะ อืม มันก็ถูก กันเขาเอาเม็ดส้มพอดี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านก็ถือว่าอยู่โอเคอยู่หรอกมั้ง เราต้องการตันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ซื้อแบบขาดทุนเหรอ เอาไหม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  ซื้อซุมบูซุมบุยแล้ว เอาเม็ดเอาเม็ดส้ม แต่ว่าเราจะซื้อในราคา ในราคาที่ต่ำสุด เออ ก็ถือละ งั้นเราก็รอ เพราะว่าเราต้องการที่จะเอามาเล่น เดี๋ยวต่อไปเราก็จะจัดเจซุสนะ กาเบรียลเจซุสนะ ไอสเตอร์ลิงนี่มีอยู่ มีอยู่เราเล่น L แอล เอ็ม ไปก่อน สเตอร์ลิงยังไม่เอา แอล ดับเบิลยู นะ เราก็เอาจัดเจซุสไปในอีกสักหน่อยนี่แหละ ไม่น่านานหรอก มั้ง นะ มีตังซื้อเลย ว่าจะจัด อ่า เจซุส แล้วก็ค่อยมาเป็นกองหลังนะ กาเบรียลมากัลเยส เราจะเสริม เสริมกลางเสริมหน้าก่อนนะทุกคนนะ แล้วเราค่อยจะมาจัดกาเบรียลมากันเยส ไอตัวนี้เราก็ขายมาหมดแล้ว เก็บไว้ทำไมอะ เอาไว้แลกบ่ เอาไว้แลกเอาอะไรบ่ ถึงขีดจำกัดแล้ว ไม่น่าจะนานนะทุกคนนะ สรุปว่าเป็นสองมือวันใดบ่ละ อีกสักหน่อยนี่แหละคิดว่า สักหน่อย สักหน่อยรออีกแป๊บ แผนนี้เล่นดีนะทุกคน ลอง ลองไปเล่นดู เอาตัวอื่นมาแทนก่อน แอล เอ็ม เอ๊ะ แอล เอ็ม บ่มีว่า เออ อาร์ เอ็ม บ่มีวะมีอยู่ แต่ทำไมมันคาดกระจอกล็อกจังเลย ทำไมมันเป็นมินิคาร์ดอย่างนั้นล่ะ ตัวใดเล่นแทนได้วะ อ่า R L R W น่าจะเล่นแทนได้นะ คิดว่าดิ คิดว่า อาร์ ดับเบิลยู น่าจะเล่นแทนได้ เอามันเข้ามาแทนก่อน เผื่อเรากดไปลงเล่นไง โอ้ได้แล้ว ได้แล้วนะทุกคนนะ แล้วก็รับมาเลย เอาเป็นคลาสนี้แหละ อ่า แหลมเลย แหลมเลย นะแล้วก็ลงมา เม็ดส้มใช่ไหม ก็ไป อัพ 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 ก็จะเป็นการส่งบอล นี่เป็นตัวทำเกม ส่งบอลแล้วก็ร่างกายนิดนึง หรือจะเอาตั้งรับ เอาสภาพร่างกายนั่นแหละ เอา เบิกละ อ่า ก็มาดู โอเคอยู่ ยังไม่ได้เล่นเลย เอามันมาตรงนี้แหละ เอามันมาแทนก่อนนะ มันมันเล่นได้อยู่ มันเล่นได้อยู่ ที่ผ่านมามันก็ยังเล่นอยู่เลย อ่า แล้วก็อัพใช้ดีเป็นไร ก็โอเค เดี๋ยวเราก็ไปซื้ออะไรไว้เยอะๆนะทุกคนนะ เพื่อที่จะมีซื้อนักเตะมา แผนนี้ก็เอาลงไว้ด้วย สี่สามสามนี่เราจะไม่ค่อยเล่นแล้วนะ สี่สามสาม เราจะไปเล่นแผนนี้ละ อ่า สามสี่สาม อืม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 แล้วก็ วานไดนี่ว่าจะเอาออกอยู่ ลองไปดูทีมมัน ตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะ ถ้าเราจะขายตัวนี้แล้วก็เอาซาก้ามาแทน โอ้ ซาก้าแพงว่ะ ซาก้าแพง โอ้ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน แพงเหรอวะ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ค่อยซื้อนะทุกคนนะ ค่อยซื้อ เดี๋ยว เราก็เก็บตังค์ไปก่อนนะ บ่โดนบ่โดน เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ ลิเบอรี่ ลิเบอรี่ก็เล่นดี แต่ตัวเตี้ยไปหน่อย คนอะไรสูงร้อยเจ็ดสิบ เตี้ยไปหน่อย เตี้ยไปหน่อย บ่น้อยล่ะ เตี้ยไปบักหลายล่ะ แต่เรายังสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเลย สูงร้อยเจ็ดสิบนี่ มันเล่นยาก มันโหม่งยาก มันแล่นลอดดากเขาได้อยู่ล่ะ แต่มันโหม่งยาก เราน่าจะเอามาร์ตินเนลลี่ก่อนไหม เนาะ น่าจะเป็นมาร์ตินเนลลี่ก่อน แต่ว่าจะยังไม่ จะยังไม่เอาคาร์ดแพงนะ คาร์ดแพงบ่ได้บ่มีเงิน อาร์ ดับเบิลยู ก็จะมาแทนไง โอ้ย แต่ว่า คาร์ดนี่บัดนี้น้อยโพดอีกละ หนึ่งร้อยสองหนึ่ง อยากได้หนึ่งร้อยสี่ไหม อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ คันเราเอาสเตอร์ลิง มันก็ได้อยู่ แต่ว่าตัว ตัวกลางนี่บัดนี้ สเตอร์ลิง ก็ได้อยู่ ค่อย ค่อยพิจารณาดูเรื่อยๆนะ ก็ไม่มีอะไรดูละนะทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอขอบคุณครับ